การละหมาดคือเสาหลักของอิสลามที่สำคัญที่สุดสำหรับมุสลิมทุกคน หลังจากการปฏิญาณตนเป็นมุสลิมแล้ว การละหมาดคือหน้าที่ประจำวัน ที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างบ่าวกับพระผู้เป็นเจ้า ละหมาดไม่ใช่เพียงแค่การเคลื่อนไหวร่างกาย แต่เป็นการเชื่อมใจ ให้เราน้อมระลึกถึงอัลลอฮ์ในทุกช่วงเวลา วันหนึ่งละหมาดห้าเวลา เปรียบเสมือนการล้างหัวใจจากความผิดพลาดและความหม่นหมองที่เราเจอมาทั้งวัน การละหมาดยังสอนให้เรามีระเบียบวินัย รู้จักเวลา รู้จักถ่อมตน และสร้างความสงบในจิตใจ มุสลิมทุกคนจึงละหมาดเพื่อยืนยันความศรัทธา และเพื่อให้ชีวิตเราไม่ห่างจากพระผู้สร้าง เพราะสุดท้ายแล้ว การละหมาดคือสัญลักษณ์ของการเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ และเป็นสะพานที่เชื่อมเรากับอัลลอฮ์ตลอดทั้งชีวิต ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป และกดติดตามให้กับช่อง Bemangkala ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ